สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรามาต้อนรับวันที่1เมษายนเดือนเมษากันด้วยวันหยุดสำคัญสำคัญที่ต้องรู้ในช่วงเดือนเมษากันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ อย่างที่ทราบกันดีอยู่นะคะ ว่าก็มีวันหยุดในหลายๆวันด้วยกัน แต่ที่คนส่วนใหญ่ทราบก็คือวันสงกรานต์ เรามาดูกันค่ะว่าภายในวันสงกรานต์เนี่ยนะคะ มีวันสำคัญสำคัญอะไรบ้างค่ะเริ่มจากวันแรกของเดือนเมษายนเลยนะคะ วันที่ 6 เมษายนค่ะ ก็ตรงกับวันจักรีนะคะ ส่วนวันที่ 13-15 เมษายนค่ะ ก็จะเป็นวันสงกรานต์ ซึ่งในปีนี้เนี่ยก็พ่วงเอาวันที่ 16-17 ไปด้วย ทำให้หลายๆคนได้อยู่ติดต่อกันถึง 5 วันเลยทีเดียวค่ะวันที่ 13 เมษายนเนี่ยนะคะ หรือว่าที่เราเข้าใจว่าคือวันสงกรานต์ ในนั้นเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยวันผู้สูงอายุนะคะ ส่วนวันที่ 14 เมษายนค่ะ ก็คือวันครอบครัว 22 เมษายน เป็นวันคุ้มครองโลกนะคะ วันที่ 25 เมษายนค่ะ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันที่ 26 เมษายนนะคะ เป็นวันทรัพย์สินทางปัญญาโลก วันที่ 29 เมษายน เป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชตินะคะ และวันที่ 30 เมษายนค่ะ ถือว่าเป็นวันคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ นี่ก็คือวันสำคัญต่างๆค่ะ ส่วนวันหยุดนะคะ ก็จะมี 5 วันด้วยกันค่ะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 17 เมษายนนะคะ เป็นวันหยุดยาว แล้วก็วันจักรีวันที่ 6 เมษายนค่ะ เรามาเริ่มเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ กันด้วยข่าวคราวการเร่งติดตามนะคะ โครงการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้ สานสัมพันธ์ไทยซาอุ ช่วยส่งเสริมยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน แล้วก็สันติสุข ภายใต้พหุวัฒนธรรมอันดีงามอย่างยั่งยืนค่ะทางด้านพลตรีพัชรศักดิ์ปฏิรูปานนท์นะคะ ผู้ช่วยโฆษกรองนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการออกมาพูดถึงค่ะ ว่าท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 ในที่ประชุมก็ได้มีการรับทราบความก้าวหน้า แล้วก็แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนผ่านโครงการก่อสร้างกำแพงป้องกันการกัดเซาะบริเวณปากน้ำเทพา อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา โดยกรมเจ้าท่าก็เป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำกัดเซาะชายฝั่งบริเวณปากน้ำเทพา แล้วก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุค่ะ รับทราบถึงการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รองรับการฟื้นฟูความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยซาอุดิอาระเบียนะคะซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะนำไปสู่การสร้างสันติสุขอย่างยั่งยืนแล้วก็รับทราบความคืบหน้าโครงการเมืองปศุสัตว์ภายใต้กรอบระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลซึ่งมีเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายนะคะสร้างความเข้มแข็งจำนวน 25 กลุ่มด้วยกันประกอบด้วยสมาชิกจำนวน 750 คนค่ะจากนั้นที่ประชุมก็ได้พิจารณาเห็นชอบโครงการเสริมสร้างคนดีตามหลักการทางศาสนาเพื่อสืบสานและรักษาพหุวัฒนธรรมที่ดีของจังหวัดชายแดนใต้นะคะโดยได้มีการดำเนินการในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้แล้วก็ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาอำเภอจะนะเทพานาทวีแล้วก็สะบ้าย้อยแล้วก็เห็นชอบโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศและประวัติศาสตร์อุโมงค์ไม้อุโมงค์ใหญ่นะคะต้าวิต้อในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่แล้วก็เห็นชอบโครงการก่อสร้างถนนเชื่อมต่อนะคะด่านศุลกากรสะดาวแห่งใหม่ด่านบูกิตกายูฮิตัมนะคะของมาเลเซียเพื่อรองรับการพัฒนาเขตพื้นที่เศรษฐกิจอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานอกจากนี้ก็ยังเห็นชอบโครงการส่งเสริมคนดีมีคุณธรรมไปประกอบพิธีฮัจญ์ณราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะคะณสังเวชนียสถานประเทศอินเดียเนปาลรวมทั้งเห็นชอบโครงการจ้างบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิให้ครอบคลุมหมู่บ้านเป้าหมายแล้วก็ชุมชนเมืองเพื่อสนับสนุนภาครัฐในการแก้ไขปัญหาแล้วก็สร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะโดยมีการคัดเลือกเยาวชนที่จบการศึกษาปริญญาตรีและบัณฑิตจากครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบหมู่บ้านละ1คนเพื่อทำหน้าที่บัณฑิตอาสานะคะตั้งแต่ปี 2552 เป็นต้นมาโดยจ้างบัณฑิตอาสาเพิ่มอีกจำนวน 339 คนค่ะซึ่งจะทำให้มีบัณฑิตอาสาเนี่ยนะคะรวมทั้งสิ้น 2,458 คนค่ะนอกจากนี้ท่านพลเอกประวิตรก็ยังเน้นย้ำให้หน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้บูรณาการเร่งรัดขับเคลื่อนโครงการต่างๆไปสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมโดยเน้นสร้างการมีส่วนร่วมของผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ภาคประชาสังคมทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่สำคัญตามนโยบายรัฐบาลก็คือประชาชนเนี่ยจะได้รับการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในพหุวัฒนธรรมที่ดีงามร่วมกันอย่างเท่าเทียมเสมอภาคและเกิดความสันติสุขอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ เรื่องราวต่อมานะคะเราก็มาดูกันที่เรื่องราวของแรงงานไทยเขาบอกว่าตอนนี้เนื้อหอมนะคะเพราะว่าดูไบเนี่ยต้องการแรงงานหลายอัตราเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเชฟร้านอาหารนวดสปานะคะก็ต้องการเป็นจำนวนมากรวมทั้งได้ค่าแรงในอัตราที่สูงด้วยค่ะทางด้านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคณะนะคะได้เดินทางไปพบปะแรงงานไทยในโอกาสที่ได้เดินทางไปราชการนะคะณเมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อเข้าร่วมการประชุม World Government Summit ครั้งที่ 8 โดยได้เดินทางไปยังร้านอาหารไทยร้านแรกก็คือร้านเบญจรงค์นะคะที่รัฐดูไบ เป็นหนึ่งในร้านอาหารไทยในดูไบที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนต่างชาติในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้พบเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจแรงงานไทยจำนวน 6 คนค่ะ ซึ่งทำงานในตำแหน่งไทยเชฟนะคะ ส่วนร้านที่2เนี่ยก็เป็นร้าน White Orchid Restaurant and Lounge ร้านนี้ค่ะเป็นร้านที่ใช้แรงงานไทยที่มีทักษะฝีมือ แล้วก็ได้รับอัตราค่าจ้างในอัตราที่สูงนะคะ อยู่ที่รัฐดูไบ มีเชฟไทยทำงานอยู่จำนวน 3 คน ทำงานในตำแหน่ง chef de cuisine นะคะ ตำแหน่ง JR Sauce แล้วก็ตำแหน่ง Demi Chef ร้านที่ 3 นะคะ ก็เป็นร้าน Klein Spa and Salon ค่ะ มี Spa Therapist นะคะ อยู่ในรัฐดูไบ ร้านนี้เนี่ยก็ใช้แรงงานไทยที่มีทักษะฝีมือ แล้วก็ได้รับค่าจ้างในอัตราที่สูง มีแรงงานไทยทำงานอยู่รวม 4 คน ในตำแหน่ง Spa Manager นะคะ พนักงานนวดสปา ครูสอนนวด แล้วก็พนักงานนวดสปาค่ะนอกจากนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีก็บอกว่ารัฐบาลไทยแล้วก็กระทรวงแรงงานนะคะก็มีความห่วงใยแรงงานไทย แม้ว่าจะเป็นแรงงานไทยที่ทำงานในต่างประเทศก็ตาม แรงงานไทยที่ทำในต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญนะคะเนื่องจากแต่ละปีก็มีรายได้ที่ส่งกลับเข้ามาให้ครอบครัวในประเทศ เพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ แรงงานไทยก็ได้รับการยอมรับจากนายจ้างในทักษะฝีมือต่างๆ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์แล้วก็แสดงถึงความโดดเด่นนะคะยากที่จะมีแรงงานชาติไหนเนี่ยมาเลียนแบบได้ โดยเฉพาะเสน่ห์ในงานทักษะฝีมือในสาขานวด สปาไทย กุ๊ก เชฟ ผู้ประกอบอาหารไทยนะคะที่สำคัญเนี่ยวันนี้ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าได้มาพบแรงงานแล้วก็เจ้าของสถานประกอบการที่เป็นคนไทย ได้เห็นลูกค้าที่มาใช้บริการที่สถานประกอบการร้านค้าของไทย ก็จะทำให้เจ้าของสถานประกอบการเนี่ยมีรายได้ มีกำไรจากกิจการนะคะ ลูกจ้างเองเนี่ยก็ได้รับค่าจ้างเงินเดือน แล้วก็ทิปจากการทำงานในอัตราที่สูง ทั้งนี้ค่ะจากการพูดคุยกับผู้ประกอบการส่วนใหญ่นะคะยังมีความต้องการแรงงานไทย เนื่องจากแรงงานไทยเนี่ยมีทักษะฝีมือที่ดีขยันมีความรับผิดชอบ จึงเป็นที่ต้องการของนายจ้างนะคะส่วนการเดินทางไปเยี่ยมแรงงานไทยในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในครั้งนี้ ก็เพื่อเป็นการพบปะพูดคุยกับเจ้าของสถานประกอบการ ซึ่งท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าดีใจนะคะที่ได้พบกับผู้ประกอบการไทยแล้วก็แรงงานไทยที่จากบ้านมาทำงานในต่างแดน สอบถามสารทุกข์สุขดิบกันพร้อมกับส่งกำลังใจและก็ความห่วงใยนะคะจากท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะที่มีความห่วงใยแล้วก็กำชับมอบหมายให้มาสอบถามพูดคุยกับทุกท่านด้วยตนเองค่ะ ภายหลังจากที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มาพบปะนะคะกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรมนุษย์ และส่งเสริมการจ้างงานสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะเมื่อเดือนธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา ก็ปรากฏว่ามีแรงงานไทยค่ะเดินทางมาทำงานแล้วกว่า 519 คน ส่วนใหญ่มาทำงานในตำแหน่งนวด สปา เชฟนะคะ กุ๊กพนักงานต้อนรับแล้วก็ช่างสาขาต่างๆ ส่วนใหญ่เนี่ยก็มาทำโดยวิธีการจ้างตรง ส่วนตำแหน่งที่ยังไม่ได้เดินทางมาค่ะ ก็ได้แก่ตำแหน่ง spa therapist นะคะ แล้วก็พนักงานในร้านอาหารอีกจำนวน 43 อัตรา ซึ่งฝ่ายแรงงานก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางสื่อออนไลน์ต่างๆ เพื่อขยายตลาดแรงงาน ให้คนไทยเนี่ยได้มาทำงานฝีมือในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพิ่มขึ้นก็จะนำรายได้แล้วก็ประสบการณ์เนี่ยกลับไปพัฒนาประเทศต่อไปค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของฝีมือแรงงานไทยนะคะ ที่บอกว่าดังไกลไปทั่วโลกประเทศไหนก็ต้องการนายจ้างที่ไหนๆก็ต้องการนะคะ เรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกหนึ่งเรื่องเช่นเดียวกันค่ะ บอกว่าลูกจ้างพนักงานนะคะนับแสนรายเนี่ยจะต้องมีเฮอย่างแน่นอนเพราะว่าวันนี้ค่ะ 1 เมษายน ทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้มีการเซ็นปรับเงินเดือนให้มีผลใช้ในวันนี้ค่ะ ทางด้านนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้มีการออกมาพูดถึงว่าขณะนี้ค่ะทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีการสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรที่ปฏิบัติงานในกระทรวงสาธารณสุขทุกระดับ โดยล่าสุดค่ะนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้มีการลงนามในหนังสือกระทรวงสาธารณสุขให้มีการปรับโครงสร้างอัตราค่าจ้างลูกจ้างชั่วคราวแล้วก็พนักงานกระทรวงสาธารณสุขนะคะทั้งนี้เนี่ยก็ปรับขึ้น 5% แก่บุคลากรในกระทรวงกลุ่มลูกจ้างทั่วไปแล้วก็พนักงานกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีประมาณ 100,000 คนนะคะนอกจากนี้ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็ลงนามในเรื่องบัญชีโครงสร้างอัตราค่าจ้างของลูกจ้างชั่วคราวพนักงานกระทรวงสาธารณสุขส่งถึงอธิบดีทุกกรมเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาอธิบดีสถาบันบรมราชชนกผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขผู้อำนวยการสำนักงานเขตสุขภาพนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปทุกแห่งโดยหนังสือดังกล่าวค่ะก็มีการลงนามไปเมื่อวันที่30มีนาคมที่ผ่านมานะคะโดยก็จะมีการอิงตามประกาศคณะกรรมการบริหารพนักงานกระทรวงสาธารณสุขเรื่องค่าจ้างของพนักงานกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่2ปี 2565 มีใจความสำคัญค่ะก็คือสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้มีการปรับปรุงบัญชีโครงสร้างอัตราค่าจ้างลูกจ้างชั่วคราวเงินนอกงบประมาณหรือว่าเงินบำรุงสำหรับกลุ่มวิชาชีพแล้วก็กลุ่มสนับสนุนสังกัดสำนักงานปลัดโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่1เมษายน 2565 เป็นต้น โดยได้มีการปรับเพิ่มค่าจ้างขึ้นร้อยละ 5 นะคะ ทั้งนี้เนี่ยยังได้กำหนดแนวทางการดำเนินการเพิ่มค่าจ้างของลูกจ้างชั่วคราวนอกงบประมาณเงินบำรุงแนวทางการเพิ่มค่าจ้างของพนักงานกระทรวงสาธารณสุขทั่วไปค่ะโดยแบ่งออกเป็นนะคะลูกจ้างชั่วคราวเงินบำรุงรายเดือนก่อนวันที่1เมษายน 2565 นะคะกลุ่มที่2ก็จะเป็นการให้ได้รับค่าจ้างให้ปรับอัตราค่าจ้างอีกร้อยละ 5จากฐานค่าจ้างของลูกจ้างชั่วคราวเงินบำรุงรายเดือนแต่ละบุคคลมีผลตั้งแต่วันที่1เมษายน 2565กรณีลูกจ้างชั่วคราวเงินบำรุงที่ได้รับการปรับอัตราค่าจ้างแล้วแต่ยังไม่ถึงขั้นต่ำก็ให้ปรับค่าจ้างให้ถึงขั้นต่ำมีผลตั้งแต่วันที่1ตุลาคม 2565 ค่ะต่อมาจะเป็นแนวทางการเพิ่มค่าจ้างของพนักงานกระทรวงสาธารณสุขทั่วไปนะคะก็จะมีการเพิ่มให้กับผู้ที่รับค่าจ้างเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขทั่วไปก่อนวันที่1เมษายนค่ะจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพนักงานหรือว่าลูกจ้างเจ้าหน้าที่ที่ทำงานทางด้านสาธารณสุขเนี่ยนะคะเขาก็ได้มีการตรากตรำทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย2ปีที่ผ่านมานะคะจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 วันนี้ก็ได้มีเฮกันทั่วหน้าแล้วจริงๆค่ะคุณผู้ฟังคะเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้นะคะเรามาดูกันว่าแรงงานยุคใหม่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังต้องการแรงงานประเภทไหนนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่หลายๆมหาวิทยาลัยก็ทำการรับปริญญาหรือว่ารับพระราชทานปริญญาบัตรกันนะคะน้องๆที่จบมาใหม่ๆเนี่ยก็อาจจำเป็นที่จะต้องรู้ว่ายุคสมัยเนี่ยตอนนี้ที่ไหนหรือว่าแรงงานอะไรเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะเรามาดูกันนะคะว่าในปีนี้ตลาดต้องการแรงงานประเภทไหนมากที่สุดค่ะจากการเสวนาในหัวข้อการปรับตัวเพื่อตลาดแรงงานในอนาคตและการ Upskill Reskill ภายในงาน The Future Skill Set of 2022 and Beyond นะคะซึ่งก็จัดโดยสถาบันเสริมศึกษาและทรัพยากรมนุษย์นะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับบริษัทจัดหางาน jobbkk.com นะคะบริษัท ARIP นะคะโดยระบุว่าในช่วงโควิด -19 เนี่ยปีเดียวกันพบว่ามีเรซูเม่ในระบบมากกว่า 4 ล้านเรซูเม่ค่ะโดยมีผู้ประกอบการมากกว่า 50,000 รายนะคะในฐานข้อมูลนี้ทั้งนี้เนี่ยตลาดแรงงานสิ่งที่กระทบกับตลาดแรงงานก็คือ Digital Disrupt นะคะที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปี 2561 เทคโนโลยีใหม่ทำลายล้างเทคโนโลยีเก่าและปัจจุบันเนี่ยก็มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นภาคธุรกิจมีการเริ่มปรับตัวนะคะในการ transform ให้ทันแล้วก็ปัจจุบันก็พบว่าหลายธุรกิจเนี่ยน่าจะปรับตัวขึ้นเยอะเพราะว่าหากไม่ปรับตัวตอนนี้ก็คิดว่าคงจะอยู่ได้ยากนะคะต่อมาก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่า climate change นะคะต่างชาติเนี่ยก็มีการตกลงร่วมมือกันในเรื่องของเครดิตคาร์บอนประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เข้าร่วมด้วยนะคะว่าจะต้องปล่อยก๊าซคาร์บอนให้เป็นศูนย์อย่างน้อยเนี่ยในปี 2550 ส่วนนี้ก็กระทบต่ออุตสาหกรรมแล้วก็ตลาดแรงงานเยอะพอสมควร เช่นเดียวกันกับตลาดรถยนต์นะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็น EV ทักษะของคนที่เข้ามาในอุตสาหกรรมตรงนี้เนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนใหม่ยกเซต เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นน้ำมันแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น EV แล้วนะคะรวมถึงเกษตรกรที่จะต้องใช้ IoT นะคะมาใช้ในภาคเกษตร และก็ในส่วนของโซเชียลมีเดียในการทำงานซึ่งตอนนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียเขาก็เรียกได้ว่ามาแรงกว่าสื่อเก่านะคะรวมไปถึง AI แล้วก็ Data ธุรกิจที่จะต้องมีข้อมูลนำมาใช้ประโยชน์ดูความต้องการของผู้บริโภคทำให้มีการบริการใหม่ๆเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะใครไม่มี Data ปัจจุบันก็ถือว่าตอนนี้อยู่ยากแล้วนะคะต่อมาเรามาดูกันในเรื่องของ Cloud Computing ค่ะปัจจุบันก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าพอเราจะต้อง work from home กันเนี่ยก็จะต้องพึ่งพา Cloud ค่ะอย่างน้อยอีเมลเนี่ยก็จะต้องไปอยู่ใน Cloud ดังนั้นใครที่ใช้ Cloud ไม่เป็นตอนนี้ก็อยู่ยากเช่นกันนะคะในยุคของ disruption แล้วก็ทุกอย่างในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะต้องมีการเกี่ยวข้องกับ Cloud ทั้งสิ้นค่ะประเด็นต่อมานะคะก็คือ Data Analytics ค่ะก็จะเห็นว่าในส่วนของตลาดแรงงานที่เปลี่ยนไปเนี่ยนะคะการทำงานในการนำเสนอรูปแบบเก่าไม่ว้าวไม่ได้เก็บข้อมูลหรือว่าข้อมูลเนี่ยมีน้อยเกินไปนะคะมีการตีความเอาเองทำให้ธุรกิจเดินต่อยากฉะนั้นทำอย่างไรให้มีการเอา Data เนี่ยมาใช้ในธุรกิจเยอะๆเท่าที่จำเป็นได้ทางด้านอาจารย์ดร.สุรพิษพรหมสิทธิ์นะคะผู้ช่วยสถาบันเสริมศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ในฐานะสถาบันซึ่งเป็นต้นน้ำในการผลิตแรงงานนะคะก็บอกว่ามหาวิทยาลัยค่ะในการผลิตบุคลากรเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวนะคะเป็นสิ่งที่หลีกหนีไม่ได้แล้วก็เรียนรู้ว่าตลาดขาดอะไรเรียนรู้ว่าการ upskill reskill เนี่ยสำคัญมากแค่ไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียทั้งปัจจุบันอนาคตและก็โอกาสของธุรกิจนะคะการสร้างช่องทางอาชีพตอนนี้มีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่เกิดใหม่นะคะบล็อกเกอร์ดีไซเนอร์ artwork ต่างๆนะคะก็จำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงค่ะเพราะฉะนั้นอาชีพที่กำลังมาแรงอยู่ในช่วงขณะนี้ก็ต้องเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงของโลกทั้งสิ้นค่ะอาชีพที่เป็นในเรื่องของอนาคตนะคะไม่ว่าจะเป็นการนำฐานข้อมูลหรือว่า Data Analytics นะคะมาประกอบการใช้งานค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะต้องก้าวให้ทันยุคทันสมัยนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย